โครงการกบจูเนียร์โครงการที่เติมเต็มศักยภาพให้กับเด็กไทย ในปีที่ 2 นี้กบจูเนียร์ขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชื่อมร้อยความเข้าใจในงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้วยการเปิดโอกาสให้เยาวชนทั้งในระดับมัธยมศึกษา และอาชีวศึกษา ได้เรียนรู้นอกกรอบออกนอกตำรา โดยทำความเข้าใจในแนวคิดของพระเจ้าอยู่หัวในด้านต่างๆ ผ่านกระบวนการคิด วิเคราะห์ พร้อมกับถ่ายทอดเรื่องราวดังกล่าว ผ่านสื่อการเรียนรู้ในรูปแบบสารคดีสั้น ความยาว 5 นาที ภายใต้หัวข้อเดียวกัน กบตัวน้อยตามรอยเท้าพ่อ
และทีมที่ได้รับรางวัล
กราฟิกยอดเยี่ยม
โรงเรียนซับบอนวิทยาคมจังหวัดเพชรบูรณ์ประมงลูกทุ่งดักกุ้งลงขวดค่ะ
โอ้โห เสียงกันมาแบบว่า โอ้โห ถ้าเป็นวิ่งแข่งนี่ต้องตัดสินกันด้วยภาพช้านะครับ โอ้โหกราฟิกทีมนี้
สูสีสูสีจริงๆค่ะ
แต่ก็อธิบายเรื่องราวได้ดีนะครับ
ค่ะ ขอเรียนเชิญคุณครูใหญ่คุณเขมทัศน์พลเดชผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สายงานการตลาดบริษัทอสมทจำกัดมหาชนตัวแทนจากสถานีโทรทัศน์โมเดิร์นไนน์ทีวีขึ้นมอบรางวัลให้กับน้องๆทีมนี้ค่ะ
เรียนเชิญครับ ครูใหญ่ของเรา
มอบโล่รางวัลให้กับน้องๆค่ะ ทุนการศึกษา 10,000 บาทค่ะ และประกาศนียบัตรให้กับน้องๆทีมประมงลูกทุ่งดักกุ้งลงขวดค่ะ
ขอบพระคุณคุณเขมทัศน์มากครับผม
ขอบคุณคุณครูใหญ่มากค่ะค่ะ คือเรียกได้ว่าสามารถนำเสนอภาพกราฟิกนะคะเล่าเรื่องให้คนดูสารคดีเรื่องนี้เข้าใจได้ง่ายใช่ไหมคะ
ครับผม โอเคครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับจาก
ค่ะขอบคุณมาก
น้องๆจากซับบอนวิทยาคม ไปลุ้นกันต่อว่าจะได้รับรางวัลอื่นอีกหรือเปล่านะครับ และรางวัล สารคดียอดเยี่ยม รองชนะเลิศอันดับที่ 1ได้แก่
โรงเรียน ซับบอนวิทยาจังหวัดเพชรบู
ยินดีด้วยนะคะ
รณ์ กับผลงานนะครับประมงลูกทุ่งดักกุ้งลงขวดนั่นเองนะครับน่ารักมากๆ
กุ้งลงขวดค่ะ
โอ้
ทีมนี้
น่ารักมากๆครับสารคดีเรื่องนี้นะฮะ
ครับ นะฮะ
โอ้โห
ทั้งผลงานนะครับทั้งอารมณ์ในการถ่ายทอดออกมาเป็นสารคดีนะครับทั้งการทำหน้าที่ของพิธีกรทุกอย่างลงตัวเลยนะครับน่ารักมากๆ
ค่ะ ค่ะขอเรียนเชิญคุณรัชนีเอมารุจิรองอธิบดีกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมนะคะมอบรางวัลให้กับน้องๆทีมนี้ค่ะ มอบโล่รางวัลค่ะ ทุนการศึกษา 40,000 บาทค่ะ และประกาศนียบัตรให้กับน้องๆทีมนี้ค่ะ ขอบคุณคุณรัชนีเอมารุจิมากๆค่ะที่ขึ้นมามอบรางวัลให้กับน้องๆ
ขอขอบคุณท่าน
ครับขอบคุณมากคร
เชิญคัรับ
บ อ่ะสั้นๆแล้วกันครับเด็กชายคมสัน
ครับ
ค่ะ
ตัวแทนน้องขยับมาทางนี้หน่อยขยับมาทางนี้
เรื่องกลางๆก่อนเรื่องกลางๆก่อนลูกเดินไปขยับไปทางขวามือของตัวเอง
ขยับมาขยับมาทางนี้ขยับมาทางนี้
เดินเข้าไปครับ
ยกมือเสนอตัวเลยครับผม
ไม่ได้
ครับ
พิธีกรของเรา
เอากุ้งทอดมาฝากอะไรกุ้งทอดหมดหรือยัง
ถามเลยลุงอัน
ครับน้องก็คงจะมีอะไรอยากจะพูดกับพวกเราครับผม
ค่ะวันนี้นะคะขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกคน ขอบคุณเพื่อนๆทุกคน ขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน ขอบคุณท่านผอ.รองผอ.คณะอาจารย์ที่มาเชียร์ทุกคนในวันนี้นะคะ โรงเรียนเรานะคะซับบอนวิทยาคม เด็กนักเรียน300กว่าคนค่ะ เป็นโรงเรียนมัธยมโรงเรียนเดียวในตำบล มาถึงจุดนี้ได้ดีใจที่สุดแล้วค่ะ
โอ้โหซาบซึ้ง
ขอบคุณ
ไม่ต้องสรุปอะไรแล้วนะครับ
โอ้
ครับ
ก็
ทางโรงเรียนมี 300 คนนะฮะ
ค่ะ
ครับ
เป็นโรงเรียนเดียวใน1ตำบลโอ้โหแต่ความสามารถ
ครับ
เยี่ยมมาก
ฝ่าฟันมาจนได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่1 โอ้โห
ค่ะ
ครับผม
โรงเรียนขาดพันรองหรือเปล่าลูก ขาดโรงทุกวัน
เดี๋ยว
เฮ้ย
โรงเรียนนี้ให้รอดก่อนแล้วค่อยไปรับจ็อบโรงเรียนอื่น
จะไปอยู่กับเขาอีกลุงอันนี่
ขอเสียงปรบมือให้กำลังใจหน่อยครับแล้วก็แสดงความยินดีด้วยนะครับ
ยินดีด้วยนะคะ
น้องๆจากซับบอนวิทยา
สู้ๆลูก โอ้โหขอแสดงความยินดีจริงๆด้วยนะครับโรงเรียนซับบอนนะครับ
ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะพวกเรานะคะชาวซับบอนวิทยาคมทีมมะขามหวานค่ะที่ได้ผลิตสารคดีประกวดนะคะที่ชื่อว่าประมงลูกทุ่งดักกุ้งลงขวดนะคะวันนี้ได้ที่2ค่ะ ได้ถ้วยรางวัลกลับบ้านได้เงินรางวัลกลับบ้านแล้วก็ได้กราฟิกยอดเยี่ยมแล้วก็ได้เงินรางวัลกลับบ้านอีก หวังว่า ทุกคนที่อยู่เพชรบูรณ์นะคะแล้วก็ที่อยู่โรงเรียนทุกคนในชุมชนคงจะดีใจกับพวกเรานะคะพวกเราทำดีที่สุดแล้วค่ะ
ตอนนี้การตัดสินเสร็จสิ้นลงเรียบร้อยแล้ววันนี้กบจูเนียร์รอบสุดท้ายเพื่อสรรหาซุปเปอร์กบจาก 150 ทีมเหลือ 40 ทีมตอนนี้เหลือ 24 ทีมวันนี้ 24 ทีมนั้นต้องทำให้เหลือ 1 ทีมรางวัลของซับบอนวิทยาคมเราได้รางวัลที่ 1 ชนะเลิศระดับประเทศในเรื่องของ graphic design นะครับงาน graphic design ซึ่งเราได้รับรางวัลชนะเลิศในส่วนของถ้วยรวมภาพรวมซุปเปอร์กบนั้นเราได้รับรางวัลที่ 2 ซึ่งเป็นรองชนะเลิศอันดับ 1ซึ่งเป็นที่ภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งมีเงินรางวัลทั้งหมด 5-6 หมื่นบาทวันนี้ต้องขอบคุณจริงๆที่ทุกคนส่งแรงใจเชียร์ขอบคุณเด็กๆซับบอนวิทยาคมทุกคนที่ทำให้ซับบอนวิทยาคมมีชื่อเสียงขึ้นมายืนอยู่ในตำแหน่งตรงนี้เป็นที่รู้จักของผู้คนทั้งประเทศผ่านสื่อทางโมเดิร์นไนน์ทีวีผ่านรายการทีวีบูรพาครับขอบคุณจริงๆครับ
โอ้โห คนไทยเรานี่ก็เล่นกีฬาเก่งจังเลยเนาะ
แน่นอนอยู่แล้วค่ะพี่บิวรู้ไหมคะพ่อหลวงของเราก็ทรงเป็นนักกีฬาเหมือนกันนะ
กีฬาอะไรอะเกด
ก็กีฬาเรือใบไงคะพระองค์ชนะเลิศในการแข่งขันกีฬาแหลมทองครั้งที่ 4 ค่ะ
ใช่และที่สำคัญนะพระองค์ยังทรงต่อเรือเองด้วยล่ะ
จริงเหรอพระองค์ทรงต่อเรือเองเนี่ยนะ
ใช่แล้วบิวเรือใบที่ใช้ในการแข่งขันครั้งนั้นเป็นหนึ่งในเรือใบที่พระองค์ทรงต่อขึ้นเองด้วยนะ
แล้ว พวกเราจะทำอะไรด้วยตัวเองอย่างพระองค์ได้บ้างล่ะ
อ๋อนึกออกแล้วเกดจะพาพี่ทั้งสองคนไปทำเครื่องมือประมงลูกทุ่งตามรอยเท้าพ่อกันค่ะสำหรับเครื่องมือดักสัตว์น้ำหลายๆคนก็คงจะเคยเห็นกันมาบ้างแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นแห ข่ายไซ แต่วันนี้เกดจะพาพี่บิวไปจับสัตว์น้ำด้วยขวดใบนี้เพียงใบเดียวค่ะ
ขวดใบเดียวเนี่ยนะจับสัตว์น้ำได้แล้วมันจะไปจับอะไรได้ล่ะ
ก็กุ้งไงคะพี่บิว
อ๋อ ใช่เราเคยช่วยพ่อเราทำด้วยนะ แต่เราต้องไปเตรียมอุปกรณ์กันก่อนนะคะ อุปกรณ์ของเรานั้นก็หาได้ง่ายแทบไม่ต้องซื้อเลยล่ะค่ะ มีขวดน้ำพลาสติกไม้ไผ่เหลายาวประมาณ 40 เซนติเมตรคัตเตอร์ ลวดเส้นโตๆ เทียนไขแล้วก็ไฟแช็กค่ะ
ขั้นตอนการทำของเรานั้นก็ทำได้ง่ายๆ โดยเริ่มจากตัดบริเวณปากขวดออก จากนั้นก็กลับปากขวดเข้าไปด้านใน เจาะรูรอบๆขวดเพื่อให้น้ำไหลผ่านได้สะดวก แล้วก็เจาะรูโตๆอีก2รูที่บริเวณปากขวด จากนั้นเราก็เสียบไม้ไผ่เข้าไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วไฟดักกุ้งฝอยของเรา เดี๋ยวเราจะไปดักกุ้งกันค่ะ ค่ะพี่บิวเมื่อเราได้เครื่องมือดักกุ้งแบบลูกทุ่งของเรามาแล้ว เราก็จะไปวางบริเวณที่มีแหล่งน้ำ เพราะกุ้งเนี่ยชอบหากินบริเวณที่น้ำไหลเอื่อยๆที่มีรากหญ้าแล้วก็คอยจับสัตว์น้ำตัวเล็กๆกินเป็นอาหารค่ะ
งั้นเราไปใส่กันเลยนะ
อ่ะเดี๋ยวค่ะพี่บิวเรายังไม่ได้ใส่เหยื่อล่อเลยเราจะไปดักกุ้งได้ยังไงล่ะคะ เหยื่อล่อกุ้งของเรานะคะ ก็จะมีปลาร้ารำข้าวคั่วนำมาคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะแล้วก็ปั้นเป็นลูกกลมๆขนาดพอเหมาะแล้วใส่ลงไปในขวดดักกุ้งค่ะ และแล้วนะคะเราก็ได้เหยื่อล่อนะคะ มาใส่ในเครื่องมือของเราแล้วค่ะแล้วเรานะคะก็จะปักไว้ที่ริมน้ำตรงนี้นะคะเพื่อรอเวลาให้กุ้งเข้ามาติดกับของเราค่ะ ไปเสร็จหมดแล้ว
เราจะเก็บได้ยังเนี่ย
ยังค่ะพี่บิวกุ้งมันยังไม่ทันเข้าเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราค่อยมาเก็บกันนะ ไปกลับบ้าน ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพวกเรานะคะทุกคนก็ออกแต่เช้าค่ะเพื่อที่เรานะคะจะไปเก็บกุ้งที่เราดักไว้เมื่อวานนี้ค่ะเราตามไปดูกันนะคะว่าเราจะประสบผลสำเร็จในการเก็บกุ้งมากน้อยแค่ไหนค่ะ อุ้ยอันนี้อะไรก็ไม่รู้กองเต็มเลย
อุ้ย อะไรอะ
มีหอยด้วย
ปลาร้าเห็นแต่ตัวปลาร้าอุ้ยกุ้ง
มีกุ
ยัดเต็มเลยอะ
้งอายะเลย
เฮ้ยสวยว่ะเนี้ย
เฮ้ยแต่อันนี้ได้เยอะจริงๆโอ้ยกุ้งเต้นออกอุ้ย หลังจากนั้นเราก็นำกุ้งกลับมาทำอาหารเมนูของเราวันนี้ก็คือกุ้งคั่วเค็ม และก็กุ้งชุบแป้งทอดค่ะ เสร็จแล้วค่ะไปกินกันค่ะ เครื่องมือดักกุ้งแบบลูกทุ่งของเรานี้ถึงแม้จะดูไม่สวยงามไม่มีราคาแต่สิ่งที่ทำให้ขวดธรรมดาธรรมดาใบนี้กลายเป็นเครื่องมือประมงได้ มาจากการที่เรามองเห็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พระองค์ทรงประดิษฐ์เรือใบด้วยพระองค์เองจึงได้เรือใบที่มีราคาถูกและมีคุณภาพตามหลักสากลค่ะ
นี่แหละค่ะเลยเป็นแนวทางที่ทำให้เรารู้จักคิดประดิษฐ์ดัดแปลงสิ่งของที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะไปลุยเลย